สวัสดีครับ Logchanon นะครับ เราอยู่กับเกม Dark Hour และเราก็ยังอยู่กับคฤหาสน์หลังเดิม เพิ่มเติมคือภารกิจใหม่ วันนี้เราไม่รู้จะเจอกับอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ อะไรวะ
อ๋ออย่าลืมเครื่องแฮกนะ ไป
อะดรีนาลีนเนี่ยเราไม่
แล้วเข็มฉีดยานี่เอาไว้ทำ
มันเป็นอะดรีนาลีนมันทำให้วิ่งไวนะ
ฉีดแล้ว ฉีดแล้ววิ่งเร็ว
เออเผื่อไม่เสีย stamina ด้วย ที่จริงเราไม่เคยเราแทบจะไม่เคยได้ใช้เลย
แบบ เสียเมื่อกี้มึงฉีดกูแล้วกูวิ่งนะครับแต่มันหน้าหมด
ไม่เคยใช้
แต่มันจะหมดช้าเราจะวิ่งเร็ว
พร้อม พร้อมครับ พร้อม
เป็นเดิน
ปะล่ะไอ้ ไก่กู
ไม่ได้เหรออยากได้อะ
ได้ใครไว
โยนมาคำแรก
อะไรเนี่ยกูเลย
โยนกุญแจไปไหนอะ
กลัวนะ
โยนตรงประตู
ไหนวะกุญแจ
เออ
อยู่ตรงนู้นหน้านู้นหน้าหลังจากกันอ่ะ <laughs> มันกิ้ง
เอ้า ก็เก็บหมดแล้วนี่
มึงต้องถือกุญแจแล้วมึงไข
โอเค
ไม่ต้อง
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดีไอ้สัตว์
เปิดประตูหน่อย
เสียงเพลงโคตรหลอนอะ
ปิดดิเปิดทำไม ปิดร้องไห้เหรอ กูไม่มีจัดกันเอ้ยกูไม่มีประแจขอประแจเดี๋ยว มาดิมไข่เซฟ
ฮะ ผีร้องไห้เหรอ อะไร
เอา
ลงขึ้น ขวาขวาลง
ไอ้สัตว์
ไม่มีนะ
มันว่างเปล่าใช่ไหม
ใช่ มันว่างเปล่า มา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 
โอ้ย
มานี่ครับ มานี่ มานี่ นี่
เดี๋ยวผมยกให้ อ๋อไออ่ะ
ไม่รู้
ได้ยินปะ
เชี่ย
เราเอง
ไม่มันเสียงตัวละครมันไออ่ะ
เราเป่าแต่
เฮ้ย
ยาเดี๋ยวมันดังเป่าทำไม
เฮ้ย เอาแล้ว
มันอาจจะมีผลอะไรกับผีก็ได้นะ
เปล่าหรอกด่านที่แล้วมันก็มี
มันทำเสียงดังมันเรียกผี
มันอาจจะทำให้ผีน้ำแข็งกลัวก็ได้นะ
มันใช่ผีน้ำแข็งเหรอ
กูบอกไว้
ด่านนี้บิ๊กลองเดินไปสำรวจดิ
ผีไอ้เหี้ยนั่นเหรอเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจเองเราเดิน
หน่วยกล้าตายของเรา
สำรวจผี
<laughs>
โทร
ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นครับอะไรอะหาทางจ่ายไฟให้ประตูห้องนิรภัย
ถ้า ภารกิจใหม่ เอ้าจู่ๆมีภารกิจมาขั้นอย่างนี้เลยเหรอ
ปกติ
เฮ้ย โทรศัพท์ บิ๊ก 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 แก้ห้องนี้ก่อน แก้ห้องนี้ก่อน รับโทรศัพท์
เอาทำไมวะ
ก็มันมีโทรศัพท์อะฮะ ได้ยินเสียงอะ ขึ้
เอารหัสอะไรเหี้ย
นซ้ายซ้ายขวา
ขึ้น
ซ้ายซ้ายขวา โอเค
พ่อมึงโทรมาเหรอไอ้สัตว์ ฮัลโหล
ทำไมเกี้ยวกัด
ไม่เห็นมีใครรับเลย คุณสามารถซ่อนอยู่ในตู้ล็อกเกอร์หรือก็ได้เหี้ยผีอะไรมึง
ไม่เห็นอะ
ผีรูปปั้นเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
ไม่เห็นอะ เฮ้ยเหมือนเจอรูปปั้นสิงโตเงินหวายว่ะ
ไหน
อยู่ในห้องไอห้องที่
เฮ้ยเจอเห็นแล้ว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 
เราให้ปีนอะ เออ
เออเห็นแล้ว
ผีอยู่ไหน กูไปสืบเอง ถอยดิพวกมึงอะเกะกะไอ้เหี้ยกูเดินออกไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูเดินออกไม่ได้ <chuckles>
อืม
ไอ้เหี้ยกูเดินออกไม่ได้
ขนาดที่ว่า
อืม
ปะ
ไปเปิดประตู
เฮ้ยมันไม่มีผีจริงผีอยู่ไหน
รหัส
ขวาลงขึ้นลงซ้าย ลงซ้าย
เก่งแล้ว
หรือว่ามันเป็นผีรูปปั้นวะ
เอาดี เรายังไม่
นี่ไงผีรูปปั้น
เรายังไม่โดน
ปั้นโนโรนัลโด
เรายังไม่ไปโดนเซ็นเซอร์อะไรมันหรือเปล่ามันก็เลยยังไม่ปรากฏ
กูออกไปสำรวจเอง
โอเค แต่เหมือนได้ยินเสียงอยู่นะ
แต่กูได้ยินเสียงร้องไห้ตั้งแต่ต้นเลยนะ
เออใช่ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมัน jump scare กันอย่างนี้เลย
อะไร อ๋อมันยังไม่โหลดผีมันเพิ่งโหลด
เฮ้ยบิ๊ก
เชี่ย ไอ้สัส
เชี่ยบิ๊กขนลุก
ใช่ใช่ใช่มึงจำ
มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
เชี่ย
วันนั้นวันที่เรากรีดจำได้ปะ
มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
บิ๊ก แม่ง jump scare
มันโหลดผีโหลดผี
เห็นเหมือน
เออ มันโหลดโมเดลผีเว้ย
เออมันคือผีไอ้เหี้ยลากอะไอ้เหี้ยลากอะ
ไอ้ลางอะไรไอ้ดินแดนไร้เสียงอะ
เหี้ยแสดงว่าถ้ากูเป่าแตรมันก็จะหูแตกอะดิ
เชี่ยเมื่อกี้ขนลุกเลยอะ
จะได้ยินใช่ไหม เออกูเคยโดนแล้วกูเคยโดนแล้ว
เชี่ยดีมอีกแล้ว
เฮ้ย
ดีม <chuckles>
เฮ้ยทำไมประตูห้องเปิด
ดีมอีกแล้วห้องเดิมเลย
เฮ้ยเข้าได้ป่ะบิ๊ก
สัตว์ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
แม่งเอ้ย
กูไม่ตกใจแล้วไอ้สัตว์วะ
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะปกติถ้ามันมามันก็ต้องมาอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเนี่ยเหมือนได้ยิน
มึงมันจะอยู่ในห้องนี้มึงใช่ใช่เลย
โหชัดเลยแม่ง
อะไร
ใช่เลยผีที่มันได้ยินเสียงอะ
เอ้ย เฮ้ย
ดีมดีมมึงถอยไปกูขอลองเป่าแตรใส่แม่งดิ
อย่าบิ๊กอย่า
ดีมมึงถอยไปนะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ ยเฮ้ย
Good job.
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยเจออาวุธแล้วอาวุธลับไอ้หนุ่ม
มัน เป็นอะไรวะ มัน
มันสั่นมันสั่น
ตามในเนื้อเรื่องอะตามในหนังเลยผี
แล้วมันอยู่ไหน
มึงเดี๋ยวกูเป่ามึงทุบมึงทุบนะดีม
อ๋อหูเสียงมันดังเกินใช่ไหม
ทุบบ้าอะไรมันไม่ใช่
ดีมมึงทุบตู้นะกูจะเป่ามึงทุบตู้โอเคี
เด๋ยวต้องดูก่อนว่าสิงโตไหนอันนี้หรอใช่
มึงทุบไปเลยทุบตู้เลยมันต้องเอาวัตถุดิบไปให้ครบให้ครบอยู่แล้วกูเป่านะมึงทุบนะสองตู้นะ
อะไรเลยเดี๋ยวตู้เดียวพอ
ไอ้เหี้ยได้ว่ะได้ว่ะ
สุดยอดเลยทุกคน
เฮ้ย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 
อย่างเจ๋ง
ไป
จอกไอ้เหี้ยกระจอก
มันสตันอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ไม่มันจะสั่นเว้ยมันจะสั่น
เฮ้ย เฮีย
สุดเกิน
เฮ้ยเฮ้ยแต่เขาทำมาดีอยู่นะ ระดับหนึ่งป่ะ
เอาแล้วเราไม่เดินเข้าไปแล้วเหรอ
เราต้องไปห้องไหนนี่
อ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ไอ้บุ๊กบิ๊กรอเป่าเลยรอเป่าเลยเดี๋ยวมันจะเสียงดัง รอดีมเดี๋ยวกูยกมึงมีฟิวใช่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวกูยกอ่ะยก บุ๊กบิ๊กเตรียมเป่าเลย
มันวิ่งมาเหรอ
เออมันวิ่งมามันอยู่หน้าห้องเนี่ย ดิมดิมนิ่งไว้ดิมมันอยู่ในห้องมันอยู่ข้างหลังมึงเลย
เอ้าเวน แล้วมันมาไงวะน่ะ
มันวิ่งเข้าไปทำไมมือเป็นดาบอ่ะปกติมันไม่ได้เป็นดาบนะ
เป็นดาบ
เอาหน้า
ตอนนั้นมันไม่ได้เป็นดาบเลยดิม
มันเป็นดาบมันก็เสียบเราสองข้างอย่างเงี้ย
ไปดาบใช่ เฮ้ยแต่ผมว่า ตอนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอหน่อยดิขอหน่อยขอหน่อยแป๊บนึงนึงดิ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  มันไปไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ว
มันอยู่ตรงหน้าฉันมันอยู่ตรงห้องจัดแสดงมันเข้าห้องจัดแสดง
พี่ฟังผมก่อน ผมมีปืนนะพี่ ผมก็มีปืน เข้าใจไงเล่า เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่สิพี่ อย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้หนุ่มปืนมี3 นัดไอ้เวน
ขอสักนัดได้ไหม
ฉันจะเป็นคนเฝ้ามันเองทุกคนจัดการเลย
ขอยิงหน่อยดิขอยิงหน่อยเดี๋ยวไป
เอามีปืนด้วยเหรอ
เออปืนยาสลบมันยิงแล้วมันจะเป็น
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย
ไปไหนแล้ว
เก็บไว้ก่อนไหม
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะยิงแล้วจะยิงแล้วจะยิงแล้ว เดี๋ยวรอมเดินตรงนี้ก่อน
เฮ้ยหลบให้กูหลบก่อนเดี๋ยวโดนเสียงดัง
ฮะ
ไอ้เหี้ยดีมโดน
ไอ้เหี้ยอะไรวะ What the fuck
ช่วยทันปะ
มึงทำอะไรอ่ะอ๋อมึงของเยอะเหรอเสียงดัง
เฮ้ยทำไมโดนแทง2 ทีอ่ะ
เฮ้ยเธออย่ามายืนตรงเราดิเดี๋ยวมันวิ่งมาเสียบเธอเราก็โดนไปด้วยดิ
อยู่ไหนเอ้า
ไอ้หนุ่ม จะหมดเวลาแล้ว เฮ้ย บิ๊กมันเอ็
สุดยอด
บิ๊กมัน MVP เนี่ย
ยอดคิดแค่
เจออาวุธมึงแล้วไอ้สัตว์มึงโดนกูเฝ้ามึงอย่างนี้เลยกูวิ่งไปหาใครกู
ไอ้หนุ่มปะ ปะ
สรุปเราต้องไปไหนต่อลืมเลย
เป่าเลย
ห้องอะไรนั่นอะ
เออมัวแต่เล่น
ห้องอะไรนะนิรภัยอะ
ไม่
ตามเหมือนตายแล้วเลย
ต้องไป
ต้องไปหาฟิลก่อน
ฟิวใส่แล้วตอนนี้เราต้องไปห้องนิรภัยเพื่อไปเอากุญแจห้องน้ำในห้องอะไรสักอย่าง
อ๋อ นิรภัยอยู่ตรงนู้น
ใช่ห้องนิรภัยเหรอไม่ใช่ห้องนิรภัย
ห้องนิรภัยอยู่ทางนู้น
ห้องเก็บของห้องนี้ห้องนี้นี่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  ชื่อห้องอะไรวะ
เออ เออห้องซ่อมบำรุงถูกแล้วโอเคป่ะ
ไหนวะห้อง
ไอ้เหี้ย มึง คุมตัวไม่เกรงใจผีเลย เปิดประตูข้างในให้ด้วย
ห้องเนี้ยเหรอ
โอ้ย easy
ไอ้ดีมันเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันเปิดประตู
เข้าไปเอาของ เดี๋ยวเราเฝ้าผี
ดีมเปิดประตูหน่อย
โอเค
เหี้ยนี่มัน warp ไม่ได้อยู่แล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ปิดประตูเหี้ย เออ มา เอาของอะ
ได้กุญแจห้องน้ำแล้วไอ้หนุ่ม
เปิดเซฟ เปิดเซฟก่อน
ซ้ายลงลงซ้ายลง
Easy โอ้ซอยหมูไข่มุก มันมีสิงโตเงินสิงโตทองใช่ไหม
กลับไป ไปห้องน้ำไอ้หนุ่ม
ไปดิ มันไปไหนแล้วไอ้ตัวนั้นอยู่ในห้องจัดแสดงไม่ไปไหนเลยอะ
<laughs> บิ๊กมันเป็นแบบตัวนี่เลยอะ ตัวบวกเลยอะ
บุ๊กบิ๊ก มัน
กูยืน observe เพื่อนให้เฝ้าผี
ไม่ไปไหนเลยอะอยู่ตรงนั้นตลอดอะ
มันอยู่ในห้องจัดแสดง
อะไรวะของก็
แต่ถ้ามันวิ่งไปหาใครปุ๊บเราต้องวิ่งตามเฮ้ยเนี่ยมันเดินมาแล้วเราเดินตามมันเว้ย ตามมัน เพื่อนจะไปเอาอะไรกัน
ไปห้องน้ำ
เพื่อนบอกเลย
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำน้ำหน่อยห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ทางนี้เพื่อนห้องน้ำอยู่ทางนี้ห้องน้ำอยู่ทางนี้
ปืนยาสลบ
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำมาตรงนู้นเดี๋ยวตรงนู้นนั่นแหละเดี๋ยว ไอ้ดีมึงเสียงดังว่ะแบกที่อะไร
ไม่ใช่
มึงกี่กิโลเนี่ยฮะ
ที่เดียวเองถ้ามันจะใส่
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
นี่แหละห้อง นั่นแหละนั่นแหละ
ได้ยินเสียงร้องไห้ด้วย
เออผี
มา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  เฮ้ย
เสียงใครกรีดวะ
โอ้ เหี้ยผีแม่งมานี่เลยอ่ะ
โอ้โห เสียงคนหลอน
มานี่เลย มันเดินมานี่ว่ะ
ไหนปิ๊กอยู่ไหน ปิ๊กปิ๊กมานี่หน่อย
มันวิ่งใส่ใครไม่รู้ไอ้เหี้ยเป่าไปแล้ว
เฮ้ย
วิ่งใส่ใครอ่ะห้องนั้นอ่ะใครวะ
เราเองเราอยู่ในห้อง
บิ๊กมาบิ๊กมาบิ๊กมา
ปีนขึ้นใช่ไหม
ใช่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  เอ้า ห้องนี้ใครเอาวะไอ้แว่นเหรอมึงเหรอ
ไม่ต้องปีนนี่
เออแล้วทำไมประตูมันเปิดได้อ่ะประตูเปิดเองอ่ะ ชิบหายละวิ่งมาแล้ว
กูรอให้กูรอผีให้
เฮ้ยเป่าตรงไหนผีมันก็ร้องครวญครางหมดเลย
ใครวิ่ง เออเสียงร้องไห้กลัวที่
รูปปั้นสิงโตเงินอยู่กับใครวะ
เอาไปใส่แล้ว
ปั้นสิงโตเงินอยู่ห้องนั้นอันหนึ่งปะ
ไม่ใช่หมาย
ห้องผู้บริหาร
ถึงตอนนี้อยู่กับใครอยู่กับใครบ้าง
อยู่ในกระเป๋าไง
ไม่มี
ฮะ
กระเป๋าอันนึงใช่ปะ
เราเอาไปใส่แล้วอันหนึ่ง
แต่สิงโตทองอะอยู่ในห้องนิรภัย
ไอ้แว่นไปห้องนั่น
แน่นอน
ห้
ห้องผู้อำนวยการ
องครูใหญ่อะ
ห้องผู้ใหญ่
ไป เอาฟิว
มึงเอาของไปใส่ก่อนนะ
เออดีมเสียงดังอะหนักอะ
เดี๋ยวไม่ใช่ห้องนี้เลี้ยวขวาปะ นี่มึงย่อมึงย่อเสียงดังมึงอะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เดินอยู่ในห้องนิรภัยอะ
เหี้ยเอ้ยดีม
อะไร
โอ้โหมึงก็โอ้โหมึงกุ้งกิ้งอยู่วิ่งตามตูดมาเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยนั่นไง
มันมีอะไรเลย
เสียบเหรอ
โอ้โหดีม
อะไร
มึงกุ้งกิ้งเนี่ยไอ้เหี้ยมันเกือบเข้าไปในห้องแล้ว มันตกใจบุ๊กบิ๊กเนี่ยมึงเกือบตายแล้วเนี่ยมึงเกือบตายสองรอบแล้วนะ
ฮะ <laughs> จริงเหรอวะ
เออมันวิ่งตุ๊ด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 เนี่ยเสียงดังอะมึงอะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
มึงกุ้งกิ้งไงมึงดึงกุ้งกิ้งไงมึงกุ้งกิ้งอะ
<laughs> คุณกิงก็มา
เออ เปิดไอ้นี่ดิเปิดไอ้นี่ ตัดเอ้ย ใกล้เลย
เหี้ยมันวิ่งอีกแล้ว
เฮ้ย
ถึงปะ
เฮ้ยถึงทั้งแมปอะถ้าบิ๊กเป่าอะ
ดีม
เฮ้ย
ไอ้ดีมมึงอีกแล้วเหรอมึงทุบกระจกไงมึงอีกแล้วเหรอ
พอแล้วบิ๊กพอแล้วมันจะได้จากห้องแล้ว
มันจะได้ไปอะตรงนี้ให้มันไปกันให้มันไปกัน
เสร็จยังพวกมึงนี่ทำอะไรกันเสียง
ไอ้ดีมคนเดียวเลยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงไปไหนปิดประตูทำไมอะ มันเดินไปแล้วมึงจะไปอยู่มึงได้กับมันทำไม
ไอ้โอ้ยของโคตรแน่นอะ
เปิดไอ้นี่นะกดมาเปิด เดี๋ยวกูแบ่งของจากกระเป๋ามึงมาช่วยกูเปิดกันนะ มาเปิดไอ้นี่
จริงๆเราสามารถล่อมันแล้วก็หยุดมันได้ด้วยนะ
เปล่ามันไปให้มันอยู่เฉยๆไม่ต้องไปไหน
เรามีน้องไก่
แล้วก็มีน้องไก่นะ
<chuckles>
ไม่ทำไม่มีแล้ว
ขึ้นขึ้นขวาลงซ้าย
เราขโมยจากมันนะ มึงหันหลังมาดิหันหลังมาหันหลังมา
ป่ะ
หันหลังมาดิ
อยู่ในห้องมันอยู่ในห้องจัด
อะไร
หันหลังไอ้ตัดหันหลังให้กูอ่ะ
แสดงนะ
คุณจะทำอะไร
มันอยู่ในห้องจัดแสดง
กูจะเอาของจากกระเป๋า
เอาไปเอานี่ไป
มันอยู่ในห้องจัดแสดงมันกำลังเดินกลับไป
เอานี่ไป เอานี่ไปนี่ไอ้นี่ราคาแพงไอ้หนุ่ม แค่นั้นพอแล้วไม่มีแล้ว
กู
มึงมูลค่าไม่ต้องเอาแล้วมันครบแล้วเหลือแค่สิงโตอันเนี้ย
ขาดสิงโตเงินอันนึงแล้วก็สิงโตทองอันนึงน่าจะอยู่ในห้องนั้นหมดวะ
เดี๋ยวก็รู้
มึงมันอยู่ตรงนี้
ไปใส่ฟิว
หน้าห้องไง
บิ๊กตามมาบิ๊กตามมาใกล้ใกล้จะ
ไปมึงก็ไปใส่ดิ
end game แล้วตามมาเลยทุกคน
มันอยู่ห้องนิรภัยกูดูมันอยู่
เฮ้ยมันใช่ทางนี้เหรอไอ้หนุ่ม ฮะ
ไม่ใช่มึงเดินตามกูมาทำไมอะ
ห้องนิรภัยมันอยู่ตรงนั้นแหละทางนั้นแหละ
ห้ องใส่ฟิลมันอยู่ห้องที่บิ๊กอยู่เวน
ห้องนี้
มึงเดินตรงไปฝั่งนู้นกูจะเอาของมาใส่กระเป๋า
เหรอแล้วกูให้แว่นไปแล้วนะยังดังกุ้งกิ้งเหรอ
เดินตามกูมาทำไม
มันแทบไม่มีอะไรนะ
มึงดูทางขวาดูทางขวามึงแบกของกี่กิโลมึงดู
ไม่เครื่องของอะมึงไม่ต้องแบกแล้วเงินมันครบแล้ว
ไหนว่าห้อง
จะไปใส่เพิ่มก็ได้จริงๆไปใส่เพิ่มแล้วก็ได้ส่วนแบ่ง
ลองดูอยากรู้เหมือนกัน
อยู่ในห้องจัดแสดงอยู่
เดี๋ยว ขอ
กำลังเดินออก
เอาของกัน
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว กูเฝ้าผีอยู่หน้าห้อง เดินเลี้ยวไปแล้วนะเลี้ยวไปตรงห้องน้ำอะ อยู่ตรงหน้ามันอะ
เราเองอะ นี่มันไม่ใช่ห้องน้ำห้องเริ่มต้นเลยนะ
ก็ห้องน้ำเลย
เดินทำไมวะ
ไปทำ
มาบิ๊กมาตามมา
ไม่ดีไหมมึงเสียงดังจังวะ
ไม่รู้
มึงกดวิ่งเหรอ
เงียบเลยแสดงมึงกดวิ่งใช่ไหม
เปล่า
เติ้ลผีอยู่ตรงน้องเติ้ลปะ
อยู่อ่ะ
เอาเฮียแล้วไง
มันวิ่งไปแล้ว
ใคร
ฮะ
อืม
เฮ้ยมันเดินผ่านวิ่งผ่านกูไปเฉยเลยเว้ยมันไม่แทงกู กูงงเลย ใครมันมาเล่นอะไรอยู่แถวนี้วะ
มึงมันวิ่งไปแล้ว
ไอ้หนุ่มไอ้เวน ดีนะกูปิดประตูไว้อะเอ้ยแต่มันเปิดประตูได้ดีว่ะ
อยู่ห้องไหนกัน
ไอ้หนุ่มมันอยู่หน้าประตูมันเข้ามาไม่ได้อยู่หน้าประตู
อยู่ห้องเริ่มต้นมันเข้ามาห้องนี้ไม่ได้อะ
มันอยู่หน้าประตูดูดิ
กูห้องนิรภัยเปิดแล้วมึงห้องนิรภัยเปิดแล้ว
บิ๊กมันไปไม่ได้บิ๊กบอกไอ้แว่นมึงหยุดดิเราจะออกกันไม่ได้
ไอ้เหี้ยพอเปิดห้องนิรภัยปุ๊บมันไอ้นี่เลยอ่ะ มันวิ่งมาเลย
มันไป
พวกมึงเข้าไปเลยกูจะอยู่หน้าห้องให้กูจะรอกดปุ่มแดงให้ถ้าสมมติพวกมึง มันเฝ้าหน้าห้องนิรภัยเลยเฝ้าอย่างจัง เดินมาเดินมา
กินอะไร
เอาเป็ดก็
ไอ้เหี้ยกูโดนเสียบเลย
ไปไหม
คนเป่าโดนเสียบแล้ว ไม่รู้อยู่ๆมันก็วิ่งมาเสียบเว้ย
เหี้ยดี
ใช่เหรอ
เอออยู่ๆมันก็วิ่งมาเสียบเลยอยู่ตรงหน้าห้องนิรภัยเนี่ยศพกูนอนแอน
ใช่เหรอ
อยู่ๆมันก็วิ่งมาเสียบเลย
ไอ้ดีมึงกุ้งกิ้งอยู่แล้วเนี่ยมึงไม่ทิ้งของวะ
ใส่ไปแล้วใส่ของเข้ากระเป๋า
ใครก็ได้มาช่วยกูหน่อย30 วิกูจะตายแล้ว
ต้นใช่ห้องนี้ได้พายจริงเหรอ
หน้าห้องนิรภัยเลยมันเดินเหยียบศพ
ใส่ของในกระเป๋าไปแล้ว
หมดหรือยัง
20 วิเราจะตาย
มีมาแล้วนะ
มาไอ้หนุ่ม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาสิโว้ย
เข้าไปเลยรอตรง
ก้มนะ
รอฝั่งนี้
ก้มนะกำลัง
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเลย ต้องเข้าสองคนบ้างมันต้องเปิดรหัสอะ
ใช่
ได้เปิดหลัง
ไอ้หนุ่มมาสิโว้ย บอกให้มา
เข้าเลยเข้าเลยเราเฝ้าอยู่
เดินอยู่
เฝ้าอยู่ ถ้ามันวิ่งเข้าไปเรากดแตรเลย
ลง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 ซ้าย
เอาประตูเปิดมันจะเสียงดังใช่ปะ
ลง ลงซ้าย
โอ้โห what the fuck เฮ้ยย่อประตูเปิดชนมึง
เออ
ประตูเปิดเสียงดังใช่
มัน
เอ้ยไม่ดังไม่ดังเงียบอยู่
ไอสัตว์
ปิดประตูมันปิดประตูดิปิดประตู
ผีมาแล้ว
ไม่เราเมื่อกี้เรา
ปิดประตู
บีบแตรไงเราบีบแตร
ปิดประตูปิดสิ
จะปิดจริงเหรอ
ปิดประตูเสียงดังนะ
โว้ย มันจะเข้ามาไม่ได้
เออเปิดไว้แหละ
มันเข้าได้
มันก็เปิดประตูไง
ภารกิจใหม่ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์และออกจากอาคารไปแบบมี
เฮ้ยแต่สิงโตเงินเรายังได้ไม่ครบเลยขาดอันหนึ่งอ่ะมันจะไม่ผ่านภารกิจเลย
อยู่ในท่อปะ โจรเงินมันอยู่ในท่อตัวหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
นี่ท่อที่เราปีนขึ้นอ่ะ
เธอเห็นเหรอ
ไม่หมายถึงว่าครั้งที่แล้วมันอยู่ท่อ
อ๋อลองไปดิเฮ้ยแล้วห้องนี้น้าภัยดูหมดยัง บุ๊กบิ๊กดูผีหน่อยเดี๋ยวเราจะดูของในห้อง
ในถัง
ได้ได้ได้
ขยงถังขยะเปล่า
ผีไปเดินไปทางนู้นทุกคนเคลียร์เลยเคลียร์ได้เลย
อยู่ในห้องเริ่มต้นอะ ไหนวะ
เนี่ยห้องเนี้ย ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดเลย
ห้องไหน
ห้องซ่อมบำรุง ต้องเปิดต้องเอาย้ายฟิวต้องย้ายฟิวไปห้องซ่อมบำรุงอยู่ในท่อห้อง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ผีวะ
บิ๊ก
ซ่อมบำรุง
ชิบหายแล้ว
มันไปหาดีมแล้ว
ดีมอยู่ไหน
ห้อง
ให้ข่าวแล้วบอก
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไอ้มันเฮ้ยมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งแล้วไม่โดนไม่โดน ถ้าเกิด
มึงรอดออกจาก
มันวิ่ง ถ้าเกิดมันวิ่งมาถ้าเกิดมุดลงใต้เนี่ยมันก็ไม่โดนนะ
มุดลงใต้ไหนใต้โต๊ะ
ย่อใช่ไหม
เออใต้โต๊ะอ่ะไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วประเด็น
ย่อ
เอ้าไม่ได้เข้าห้องนี้กันเหรอ
คือ
เข้าเลย ยังเป็นไฟแดงอยู่
อ๋อไม่มันใส่มันไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเหรอ
เปลี่ยนฟิวก่อน
เชี่ยผีอยู่หน้าห้องแป๊บนึง ไม่คอมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้จริงๆตอนเราเล่นเกมก็เป็น
ห้องอันนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหม
ลองขึ้นมาข้างบนดิเดี๋ยวกูขึ้นไปเองส่งกูขึ้นไปหน่อย ส่งกูขึ้นไปหน่อย
เฮ้ยเปิดประตูได้แต่มันคงเข้าไม่ได้หรอกมันก็เข้ามาดิควายเอ้ย
ค้างค้าง เปิดได้ กดค้างกดค้างเออกดค้างได้ปะโอ
ไอ้โง่
เค
น่าจะมันก็เข้ามา
ไม่มีอะไรนะ
ห้องนี้ก็ไม่มีใช่ปะเฮ้ยใครดันวะ
ไม่มีนะ
ไอ้เวนดันกูจะหอกเลยเนี่ย
ไม่มีอ่ะมันอยู่ไหนวะมันต้องหาให้ครบนะเนี่ยไม่งั้นมัน
เออมันจะไม่จบภารกิจนะ
มันจะล้มเหลว เดี๋ยวห้องอะไรที่เรายังไม่ได้เข้าวะ
ครั้งที่แล้วแว่นมาเจอที่ไหนวะใต้โต๊ะไงใต้โต๊ะในห้องวงจรปิดอะใช่ปะ
กูเก็บมาแล้วในห้องวงจรปิดอ่ะเก็บบนโต๊ะเลยเออ
เอาเหรอ
ตัวแรกเลยเก็บบนตัวแรกเลย
เอ้า เลขตัวไปไหนอะ
ห้องนี้อ่ะห้องนี้มีปะเก็บไป
ต้อง
มีเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วห้องนี้เก็บไปแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเจอแล้ว
ฮะ ครบแล้วเหรอ
เจอแล้ว ครบแล้ว
อยู่ไหน
ไปเอาไป
มันอยู่แบบ
เอาไม่ต้องใส่ถุงนี่ไขประตูออกได้เลย
ใช่ใช่
เราอยู่ตรงมันอยู่ตรงถุงเลย
บิ๊กทางออกอยู่ตรงนี้เลยบิ๊กมา รอเลย รอยแว่น
ไปเลย
เก็บใส่กระเป๋า
เก็บแล้ว มันอยู่ตรงห้องเริ่มต้นเลย
เป๋า เออใส่เป๋าใหญ่อะ ใส่
ใส่ไปแล้ว
เออก็หิ้วมาด้วย
<laughs>
กูไปทางไหนออก
ทางนี้บิ๊กทางนี้ออกมา นี่ตัวทางออก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วเดินแล้วเดิน แล้วเดินแล้วเดินแล้วเดินผ่านมันมาแบบ โห
ไปไขเลยมึงไขประตูเลยเอาแว่นมายัง
มาแล้ว
ชิบหายละ
ไอ้เหี้ย มันยืนอยู่หน้าประตู
ไอ้ว่ามันลองยิงมันดิ เอ้า What the fuck เฮ้ยแล้วขยับไม่ได้กูขยับไม่ได้ กูขยับไม่ได้ บิ๊กไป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  เฮ้ยขยับได้แล้ว
ปล่อยให้มันเดินไปเลยปล่อยมันเดินไป
โอเค บิ๊กมา เออ
ไปทุกคนไปทุกคนไป เราต้องให้เขาไปก่อน MVP เชิญครับปิดทำไม
ไปแล้ว
เปิดประตูเข้ามากูไม่รู้นะ
<laughs> ไอ้มาโชค
กูไปก่อน
นั่นไง
ไอ้มาโชค
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนเสียบเหรอ
ยัง
โชคดี
มันไม่มา
ไอ้หนุ่ม
ปืนทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ลองยิงดูแล้ว มันทะลุเว้ยยิงก็ทะลุเฉย
มาไว้ให้ยิงเพื่อนไม่ได้เอาไว้ยิง
ใช่เหรอ
นี่เหรอ นั่นดิ
ไหนไหนขอลองหน่อยดิ
มึงมีเหรอ
กูมีเอาสักนัดปะล่ะไอ้หนุ่ม
อ่ะยิงกูเลยยิงกูเลย
ลองยิงไง
<laughs> ไอ้แว่นมึงหลบกระสุนอะไอ้เวร อยู่เฉยดิ
ไหนยิงอ่ะอยู่เฉยอยู่เฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตลกปะ
เอาอีกเอาอีกเอามาอีกเอามาอีก เออ กูยิงผีไม่เห็นจะเป็นห่าเลย
แต่มันต้องโดน3 นัดมา
เอา ไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ยก้มหน้าแล้วเจอกระสุนด้วย
โอ้ย เคลี้ยงปืนใส่กูเลยอะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยทีมมึงยิงกระสุนใส่หัวกูเหรอ
โอ้โห ออกอะ